สวัสดีค่ะ นานานะคะ วันนี้นานาก็จะมาพูดถึงต้นไม้สุดที่รักนะคะ อีกหนึ่งต้นของนานานะคะ วันนี้นะคะ สีสันก็สวยงาม ก็คือต้นยางอินเดียนั่นเองค่ะ ซึ่งยางอินเดียนะคะมีชื่อสามัญก็คือ Indian Rubber Tree นะคะ หรือว่า Rubber Tree ตามชื่อของมันก็คือเป็นต้นยางนั่นเองนะคะ ซึ่งเออชื่อวิทยาศาสตร์ของมันนะคะก็คือว่า Ficus elastica นะคะ ซึ่ง elastica เนี่ยความหมายของภาษาอังกฤษเนี่ยก็แปลว่ายางเลยนะคะ แสดงว่าเวลาทุกส่วนของต้นเนี่ยเวลาหักออกมานะคะ ก็จะเห็นน้ำยางสีขาวๆนะคะ ติดออกมาด้วยนะคะ ซึ่งที่มาของมันนะคะก็ตามชื่อของมันเลยค่ะ ที่ประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ แล้วก็ลักษณะต้นนะคะจะเป็นต้นขนาดใหญ่นะคะ สามารถสูงได้ถึง ยี่สิบห้า เมตรเลยนะคะ แล้วก็การแตกใบของเขานะคะ จะเป็นแตกใบเดี่ยวนะคะ ซึ่งเป็นใบเดี่ยวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รูปทรงของใบเขานะคะ จะเป็นทรงรีนั่นเองค่ะ เออขอบใบของเขานะคะจะเรียบนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นต้นไม้แบบหลากหลายใช่ไหมคะ จะมีทั้งขอบใบเรียบขอบใบหยักอะไรพวกนี้เลยนะคะ อีกลักษณะเด่นของเขานะคะ คือใบของยางเนี่ยจะเป็นใบแข็งแล้วก็หนาดูนะคะ ใบแข็งแล้วก็หนามากเลยนะคะทุกคน นะคะ แล้วก็เป็นมันนะคะ แล้วยางอินเดียเนี่ยคือปกติเนี่ยจะเห็นนะคะว่ามันมีทั้งสีดำนะคะ ยางอินเดียดำ ยางอินเดียเขียว ยางอินเดียเอ่อด่างชมพู แต่ว่าตัวนี้ที่นานามีก็เป็นด่างขาวนั่นเองนะคะ ทั้งสองตัวเลย ซึ่งเสน่ห์ของมันนะคะ คือจะมีทั้งสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน แล้วก็สีขาวเนี่ยคือเป็นแบบสีเหมือนมีอะไรมาป้ายๆนี่คือเป็นเสน่ห์ของยางอินเดีย แล้วก็ดอกเนี่ยจะเป็นดอกขนาดเล็กเหมือนดอกยางนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลักษณะของต้นยางอินเดียนะคะ เป็นต้นที่โตเร็วค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายนะคะ ขยายพันธุ์นะคะ โดยการตอนกิ่งแล้วก็ปักชำนั่นเองนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะถือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ สามารถเอาไว้ในบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ที่อยู่ของเขาเนี่ยเขาชอบอากาศโปร่งนะคะ อากาศโปร่งแล้วก็แบบว่าโดนแดดเนี่ย ปกติเนี่ยยางจะชอบแดดใช่ไหมคะ แต่ถ้าแดดมากเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ใบไหม้ได้ค่ะ ยิ่งเป็นตัวด่างนะคะ ก็จะถ้าเป็นรำไรเนี่ยก็จะดีกว่านะคะ หรือว่าพรางแสงสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะโตไวกว่าด้วยนะคะ ดินที่นานาใช้ปลูกนะคะ ก็จะเป็นกาบมะพร้าวนะคะ ผสมกับดินนะคะ แล้วก็มีในส่วนผสมของมูลไส้เดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นปุ๋ยในการบำรุงน้องนั่นเองค่ะ และก็น้องเนี่ยสามารถฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ และในการดูแลอีกอันนึงคือการรดน้ำนั่นเองนะคะ รดน้ำน้อง สองถึงสาม วันครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะสามารถเติบโตเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นต้นที่โตไวมากนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ หรือว่าอยากแนะนำนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้เออมาพูดถึงต้นตัวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ แล้วก็มีเพจมาฝากนะคะ ก็คือเพจ Evergrowth นั่นเองค่ะ สามารถเข้าไปถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ